นี่มาถึงอีกเรื่องหนึ่งคุณวาเคยเกริ่นเรื่องนี้กับผมไว้แล้ว
ค่ะใช่
แรลลี่คันที่11
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รุ่นพี่ของแฟนวาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคะแต่วาไม่ได้รู้จักกับเขาอะนะคะคนที่เล่าให้ฟังเนี่ยแกชื่อคุณก้องแต่ว่าขออนุญาตเรียกพี่ก้องแล้วกันนะคะเพราะจะสะดวกปากมากกว่า
ครับ ครับ
สมัยนั้นเนี่ยพี่ก้องเขาจะมีงานอดิเรกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะขับคาราวานแรลลี่
ครับ
คาราวานแรลลี่ก็คือเขาจะขับกันไปรถไปหลายๆคันนะคะแล้วก็เวลาไปเขาก็จะมี
อืม
buddy ไปด้วย buddy เขาก็จะเป็นญาติเป็นแฟนเป็นพี่เป็นน้องได้หมดเลยแต่จะต้องมี
ครับ
buddy ไปด้วย
ครับ
สมัยนั้นมันยังไม่มีโทรศัพท์นะคะเวลาที่เขาใช้สื่อสารกันเขาก็ใช้วิทยุหรือว่าวอ
อืม ครับ
เผื่อมีอะไรฉุกเฉินเนี่ย buddy เนี่ยเขาจะสามารถที่จะวอบอกกับ เจ้าของทริปได้นะคะเขาก็เลยจำเป็นจะต้องมี
อืมอืม
buddy ไป
ครับ
ทริปเนี้ยที่พี่ก้องจะไปแล้วเกิดเรื่องเนี่ยก็คือเป็นทริปที่จากอุบลราชธานีค่ะไปเชียงราย
อืม
มีทริปนี้มีรถไปกันทั้งหมด13คัน
ครับ
พี่ก้องแกเป็นคันที่ 10ระหว่างที่จุดรวมพลเนี่ยนะคะแกก็
อืม
ยืนติดกับคันที่11คันที่ 11เนี่ยเป็นผู้ชายมาคนเดียว
ครับ อา
พี่ก้องแกก็สงสัยเอ้าทำไมมาคนเดียวเขาก็เลยชวนคุยนะคะ พี่ผู้ชายคนนั้นเขาก็บอกว่า แฟนเขาไม่ว่างแฟนเขาไม่สะดวกมาแล้วเขาก็ทำหน้าเศร้าๆนะคะ
อืม
พี่ก้องแกก็เลยไม่อยากจะถามอะไรมากกลัวจะเสียบรรยากาศ
ครับ
ก็ขับรถกันไป ก็มีเล่นเกมระหว่างทางด้วยนะคะ
อา
ระยะทางจากอุบลไปเชียงรายเนี่ย ตอนนั้นเขาบอกว่า 2,000 กิโลเพราะว่าเขาต้องแวะหลายจังหวัดค่ะแวะนอนหลายจังหวัด
ครับ อืม
ประมาณ4วัน3คืน
ครับ
ก็ระหว่างขับไปก็เล่นเกมกันไปจนกระทั่งถึงตอนเย็น
อืม
ถึงตอนกลางคืนที่จะไปพักอยู่ที่โรงแรมนึงนะคะ
ครับ
ทางอีสานตอนบนนี่แหละ
อืม
ก็ระหว่างที่ขับรถกันไปมืดๆมันจะขับรถต่อๆกันไปนะคะ
ครับ
แฟนพี่ก้องอะค่ะเขาก็หันไปดูข้างหลังว่า
อา
รถคันที่11น่ะเขาขับตามมาหรือยัง
ครับ
เขาก็หันไปเขาก็เห็น ว่าคันที่11น่ะมันมีคนน่ะนั่งอยู่ข้างๆคนขับ
อา
อยู่คนนึง
ครับ
ซึ่งไม่เห็นหน้าแล้วก็ไม่เห็นว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะแฟนพี่ก้องเขาก็หันกลับมาเขาก็บอกพี่ก้องว่าเฮ้ยพี่
อืมอืม
คันที่11เขามาคนเดียวไม่ใช่หรอ
อืม
ทำไมมีคนมานั่งข้างๆเขาด้วย
ครับ
พี่ก้องเขาก็เลยบอกว่า โอ๊ยแสงสะท้อนมั้งไม่มีอะไรหรอก
อาๆ
ตาฝาดคิดมาก
ครับ
ก็ขับไปจนถึงโรงแรมที่เป็นจุดรวมพลนะคะก็ไปรับกุญแจ
ครับ
พอไปรับกุญแจแล้วอยู่ๆไอ้คันที่12อะค่ะ เขาก็มาหาพี่ก้องแล้วเขาก็ถามพี่ก้องเขาก็บอกกับพี่ก้องว่า
อืม
คันที่11อ่ะเขามาคนเดียวใช่ไหม
อืม
พี่ก้องเขาก็เลยบอกว่าใช่ มีอะไรหรือเปล่า
ครับ
คันที่2เขาเลยบอกว่าเขาว่าขับตามที่คันที่11มา
ครับ
เขาเห็นว่า คันที่11อ่ะมันมีคนน่ะนั่งอยู่ข้างหลังคนขับอะค่ะ
อา อาๆ
แล้วก็ใช้มีดอ่ะ แทงเข้าไปในคนขับอะค่ะ
เฮ้ย
พยายามจะแทงคนขับ
อาๆ
ตลอดเวลา
ครับ
แต่แล้ว พี่ก้องก็บอกว่า ไม่มีมั้งครับตาฝาดมั้งครับอย่างเงี้ยแล้วก็แฟนของคนคันที่12อะค่ะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเห็นจริงๆนะคงไม่ฝาดกันทั้งสองคนหรอกเขาก็เห็นเหมือนกัน
อื มๆๆ ครับ ครับ อา
พี่ก้องเขาก็เลยแบบตัดบทนะเขาเลยบอกว่า <laughs> ผีหลอกมั้งครับแล้วเขาก็จูงแฟนเขาไปแล้วเขาก็บ่นกับแฟนเขาประสาท
อา ครับ
อะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเขาก็บ่นกับเขานะคะแต่แล้วแฟนเขาก็แต่แฟนเขาเชื่อนะเพราะว่าแฟนเขาก็เจอเหมือนกันถึงจะอยู่ใน
อืมๆ ครับ
คนละส่วนกันคือหน้ารถกับหลังรถน่ะแต่เห็นเหมือนกันว่ามีคนน่ะอยู่ในรถคันที่11
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็นอนพักผ่อนไปตอนเช้าก็นัดรวมพลกันเพื่อจะขับรถต่อกันไปนะคะ
อืม
ทีนี้ระหว่างที่นั่งกินข้าวกันอยู่ตอนกินข้าวตอนเช้าอะนะคะ พี่ก้องแกก็สังเกตเห็นคนคันที่11อ่ะเขาหน้าตาอิดโรยมากเลยเหมือนไม่ค่อยสบายอะค่ะเขาก็เลยด้วยความหวังดีเขาก็เลยถามว่า
ครับ
เป็นอะไรมีอะไรช่วยไหมเขาก็เลยบอกว่าเขาว่านอนไม่หลับ
อืม ครับ
เขาไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
อา
แล้วก็รู้สึกอ่อนเพลียมากเหมือนจะเป็นไข้
ครับ
พี่ก้องแกก็เลยหวังดีเอางี้ละกันเดี๋ยวคุณน่ะก็ไปนั่งคันผมละกันเดี๋ยวผมอาจจะขับให้
อืม ครับ
ขับคันที่11ให้
อืม
จนกว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นเดี๋ยวพอสักพักเที่ยงมันไปอีกจังหวัดนึงเนี่ยแล้วก็ค่อยกลับมาขับเหมือนเดิม
ครับ
ส่วนคันของพี่ก้องอ่ะเดี๋ยวจะให้แฟนเขาขับ
อืมๆ
คันที่11เขาก็โอเคนะเขาก็ยื่นกุญแจให้พี่ก้องเขาก็ไปขับคันที่11พอเขาไข
ครับ
กุญแจรถเข้าไปใน รถนะคะเขาบอกเหม็นเน่ามากเลยเหมือนรถเนี้ยเหมือนมันมีหนูตายอยู่ในรถน่ะแกก็ไขกระจกเมื่อก่อนมันเป็นกระจกแบบไขอะนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
แบบหมุนไขอ่ะ
อา
ก็ไขกระจกสี่ด้าน
ครับ
ก็ยังกลิ่นมันก็ยังไม่จางอ่ะนะกลิ่นมันก็ยังเหม็นอยู่
อืม
ส่วนเจ้าของคันที่11เขาก็จะไปนั่งอยู่ในคันที่10ในรถพี่ก้องนะคะ
ครับ
ขับไปได้สักพักหนึ่ง พี่ก้องเขาก็เปิดกระจกหมดเลยสี่ด้าน
อืม
ขับไปได้สักพักหนึ่งกลิ่นมันก็เริ่มจาง
ครับ
เริ่มดีขึ้น พอขับไปได้สักหน่อยหนึ่งพี่ก้องแกก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบ เหมือนช่วยด้วยอย่างเงี้ยเหมือนประมาณแบบเสียงมาตามลมอะค่ะแกก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าน่าจะเป็นลมพัดมาในรถนะคะ
อืม ครับ ครับ
พอขับไปจนถึง มื้อกลางวันที่จะต้องทานอาหาร
อืม
แฟนพี่ก้องแกก็มาหาพี่ก้องบอกว่า เนี่ยคนใช้คันที่11อ่ะ หน้าตาเหมือนโรคจิตมากเลยอ่ะ
ครับ
คือเขาขับไปเนี่ยนะแล้วก็คันผู้ชายคันที่11ก็นั่งอยู่หลังรถเนี่ย
อืมๆ
มองเขาตาขวางตลอดเวลาเลยเนี่ยไม่ต้องไปขับให้เขาแล้วนะคืนรถให้เขาไปเลย
ครับ อา
ไม่ขับให้แล้วกลัว พี่ก้องเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะคืนรถให้เขาอยู่เพราะว่ารถเขาเหม็นมากเลยอ่ะเหมือนไม่ได้ล้างเลยเหมือนเหม็นเหมือนหนูเน่าอะไรเงี้ยบอกเขาขับไม่ไหวเหมือนกันขับแล้วปวดหัว
ครับ ครับ
เขาก็เลยไปถามคันที่11ว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นหรือยังคันที่11เขาก็เลยบอกเขาก็ดีขึ้นแล้วแหละรู้สึกดีขึ้นเขาก็เลยคืนกุญแจให้
อืม ครับ
แล้วก็พี่ก้องเขาก็เลยกลับมาขับรถตัวเองเหมือนเดิม
อืมๆ
ผู้ชายคันที่11เขาก็ไปขับรถของเขาอะนะคะ
ครับ
พอกลับไปจนถึงตอนเย็นๆ ตอนถึงค่ำแล้วแหละค่ำแล้วเพื่อจะเปลี่ยนโรงแรมที่จะพักอีกที่หนึ่งนะคะไปทางตอนเหนือตอนล่างแล้วล่ะ
ครับ
ทีนี้พี่ก้องกับแฟนแกก็นินทาคันที่ 11เขาบอกว่าโอ้รถเขาเป็นอะไรไม่รู้ทำไมรถเขาเหม็นจังเลย
อืมอืม ครับ
แล้วก็แฟนพี่ก้องอะค่ะเขาก็เลยหันไปมองรถคันที่11เพื่อประกอบกับการนินทาประกอบกับการสนทนาอย่างเงี้ยเขาก็หันไปพอหันไปเขาก็เห็นคนนะคะ
อา ครับ
อยู่ในรถคันที่11อะ แล้วก็เอาหน้าน่ะมาแนบอยู่กระจกหน้ารถอะค่ะ
อา อา
แล้วแฟนพี่ก้องเขาก็เลยบอกว่าเออทำไม เขานั่งท่าแปลกๆอะ
ๆครับ
เนี่ยเขาเอาหน้ามาแนบในกระจกหน้ารถอะ
อา
นั่งไม่ปกติอะเขาก็เลยเล่าให้พี่ก้องฟังเขาก็หันมาเล่าให้พี่ก้องฟังพี่ก้องบอกก็ไม่ต้องหันไปมองเขาปล่อยเขาไปเถอะแล้วก็มาคุยกันต่อไปเรื่อยๆนะคะเสร็จแล้วก็ไปถึงที่พักพอไปถึงที่พักเสร็จ
ครับ อา
คันที่12อะค่ะเขาก็วิ่งมาหาแฟนพี่ก้องแล้วก็ไปคุยอะไรกันนานมากเลย
อืม
แล้วแฟนพี่ก้องเขาก็ลาก คันที่12
ครับ
มาหาพี่ก้อง คันที่12เขาก็บอกว่าเฮ้ยเขากลัวมากเลยเนี่ยสงสัยเขาจะโดนผีหลอกจริงๆอย่างที่พี่ก้องบอกก็ได้
อืม ครับ
คือเมื่อกี้เนี่ยเขาขับรถตาม คันที่11มา แล้วเขาเห็นกระโปรงรถของคันที่11อ่ะมันเผยอออก
อา
แล้วก็เห็นมือคนนะคะมันลอดออกมาจากกระโปรงหลังรถอะ
อา ครับ
ลอดออกมาจับตรงขอบกระโปรงหลังรถอะค่ะ
อา
แล้วก็หายกลับเข้าไปในรถ
ครับ
ก็บอกเขากลัวมากเลยอะเขาแบบ เขาไม่สามารถที่จะขับรถตามคันนี้ได้แล้วอะเขาขอเปลี่ยนเลขได้ไหม
อืม ครับ
เขาขอขับคันที่10แล้วให้พี่ก้องไปขับคันที่12ได้ไหม
อาๆ
พี่ก้องเขาก็โอเคนะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าแฟนพี่ก้องอะไม่โอเคตอนพี่ก้องเห็นเหมือนคันที่12ไงคะเขาก็เลยไม่อยากจะเปลี่ยน
ครับ
แต่พี่ก้องแกไม่เห็นอะไรแกก็เลยบอกว่า เอาเปลี่ยนก็ได้
อืม
ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย คืนนั้นพี่ก้องแกก็ลืมของ
ครับ
ที่รถอะค่ะแกก็เลยลงมาที่ลานจอดรถ
อืม
รถมันก็จะจอดติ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 ดกันนะคะ พี่ก้องเขาก็มาเอาของที่เขาก็เดินผ่านคันที่ 11เขาก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่
ครับ อา
กระโปรงท้ายรถ
ครับ
ก็เลยหันไปมองพอหันไปมองแล้วรถมันก็เงียบไม่มีเสียงอะไร
อืม อืม
เขาก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร
อืม
ก็เอาของเสร็จก็ขึ้นบนห้องไปตอนเช้าก็ขับรถกันต่อไปนะคะไปเล่นเกมเล่นอะไรกันจนถึง
ครับ
ขับจะขึ้นเหนือแล้วแหละตอนนี้จะขึ้นเหนือแล้วก็ขับกัน
อืมๆ
ไปพักที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งทีนี้คืนนี้พี่ก้องแกขับตามหลังคันที่ 11แล้วก็คันที่2เขาขับคันที่10ไปแล้วนะคะก็นำหน้าไปพี่ก้องเขาก็ขับตามนี่พอขับตามแล้วเนี่ยเขาระหว่างที่เขาขับอยู่อะค่ะเขาก็เห็น
ครับ อืม
มีคนน่ะนั่งอยู่หลังข้างหลังคนขับอะค่ะแล้วก็พยายามใช้มีดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแทงคนขับ
ครับ เห็นเหมือนกับคันที่อดีตคันที่12ที่เขาเห็น
พี่ก็ ใช่ค่ะแต่พี่ก้องแกก็เลยตกใจแกก็เลยเปิดไฟสูงใส่
เออๆ เออ ครับ
พอเปิดไฟสูงใส่แล้วคันที่11เขาก็เหมือนเขาตกใจอะค่ะเขาก็เลยเหยียบคันเร่ง
อา ครับ
ขับเร็วขึ้น
อืม
พี่ก้องเขาก็เลยขับตามพอขับตามแล้วเหมือนคันที่11เขาแฉลบขับแล้วมันแฉลบอะค่ะลงข้างทาง
ครับ อา
รถก็เลยไปชนต้นไม้
ครับ
แล้วก็สลบคนขับก็สลบ
อา
พี่ก้องเขาคน คันหลังๆอะค่ะเขาก็จอดเพื่อจะช่วย
ครับ ครับ
คันที่11เขาออกมา
อืม
ระหว่างที่ไปช่วยคันที่11ออกมาจากรถที่ชนข้างทางแล้วก็วอเรียกคันอื่นๆนะคะแล้วก็เรียกตำรวจเรียกมูลที่อะไรพวกเนี้ย
ครับ อา
ไอ้กระโปรงท้ายรถอะค่ะมันก็เผยออกมา
ครับ
แล้วกลิ่นเน่ามันก็โชยออกมา
อา
เสร็จแล้ว คนที่อยู่ในนั้นนะคะเขาก็สงสัยว่าไอ้กลิ่นเน่าเนี่ยมันมาจากไหนมันน่าจะมาจากแบบสัตว์ตายแถวแถวป่าตรงนี้
ครับ อืม
ก็ไม่น่าใช่นะก็มาดมที่รถก็กลิ่นมันออกมาจากในรถมันออกมาจากกระโปรงรถที่มันเผยออก
ครับ อืม
ก็มีพี่คนหนึ่งที่แบบใจกล้าหน่อยอะค่ะไปเปิดกระโปรง
ครับ
หลังรถพอเปิดกระโปรงออกมันก็จะเป็นผ้านวม
อา
ห่ออยู่ในกระโปรงหลังรถอะค่ะ
ครับ
เขาก็เลย เอาผ้านวมมาออกมาพอเอาผ้านวมออกมาพอคลี่ผ้านวมออกมันก็จะเป็น
อืม
ข้างในผ้านวมมันเป็นศพของผู้หญิงคนนึงอะค่ะ
เออ เฮ้ย
กำลังอืดและ
อา
อยู่ในผ้านวมเลย
ครับ
ก็ แต่คือเลยทีนี้ตกใจก็พอดีกับมูลนิธิมานะคะแล้วก็มาปฐมพยาบาลแล้วก็มาเก็บศพอะไรพวกนี้เห็นที่ศพที่กำลังอืดเนี่ยแหละค่ะ
อา ครับ ครับ อืมๆ
พอผู้ชายคนนั้นเขาฟื้นขึ้นมา ตำรวจก็มามูลนิธิก็มาเลยก็จับเขาพอดีว่า
ครับ
เนี่ยมีศพอยู่ในรถเขาเขาก็เลยรับสารภาพว่า
อืม
ศพเนี่ยเป็นศพของแฟนเขาเอง
อา
แล้วก็ทะเลาะกัน
ครับ
เขาก็เลยพลั้งมือแทงแฟนเขาตาย
อา
แล้วทีนี้วันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาจะต้องมาขับแรลลี่
ครับ
เขาก็เลยเอาศพเนี่ยใส่ไว้หลังรถกะว่าจะมาทิ้งในเหวที่ทางผ่านที่เขาขับ
อา โอ้โฮ
แรลลี่นี่แหละค่ะ
เออ
แต่เผอิญว่ามันไม่มีโอกาสได้ทิ้งเพราะว่ารถมันขับตามติดติดกันไป
ๆครับ ครับ
ศพมันก็เลยอืดฟ้องขึ้นมา
เดี๋ยวนะหมายถึงว่าตลอดระยะเวลาที่เขาขับแรลลี่ไอ้2,000กว่าโลจากอีสานไปเหนือเนี่ยเขาเอาศพแฟนเขาไว้ในรถตลอดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ครับอืม ฮะ
นั่นแหละค่ะแล้วก็ตำรวจเขาก็จับไป
อาๆ เฮ้ยนี่โอ้โฮนี่มัน เฮ้ยเดี๋ยวนะคือเรื่องนี้มันเป็นข่าวไหมคุณวา
เป็นค่ะเป็นข่าว20 กว่าปีที่แล้วอะ
เป็นข่าวเหรอ โอ
แต่ว่าไม่วาไม่เห็นข่าวนี้นะวาไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าแฟนวาเล่าให้ฟังว่ามันเคยเป็นข่าว
้ เออๆๆ เพราะว่าเรื่องขนาดเนี้ยถึงขนาดเอาศพไว้ท้ายรถแล้วก็ตัวเองออกไปขับแรลลี่เนี่ยเชื่อเถอะครับยังไงมันก็เป็นข่าวมีคุณผู้ฟังบอกว่าเรื่องนี้เคยออกข่าว เออ โอ้โฮเฮ้ย
แต่นานแล้วนะนานมากแล้วนะคะ
เออๆๆๆครับนะเพราะว่าคดีเอาอย่างเงี้ยโอ้โฮมันคือคดีสะเทือนขวัญนะเหมือนกับโอ้โฮเฮ้ยเอาศพพกศพมาตลอดทางอะคือกะจะเอามาทิ้ง
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าฟังมาอีกทีนึง
แต่ปรากฏว่ามันไม่มีจังหวะ
ใช่ค่ะจะมาทิ้ง ทางขึ้นเขาใช่ค่ะไม่มีจังหวะ
เออเพราะว่าแน่นอนว่า
คือเขาไม่เคยขับแรลลี่มาก่อน
ครับเออ
เขาก็เลยไม่รู้ว่าคันแรลลี่มันต้องขับตามกันไป
เออแล้วมันก็ต้อง
เขากะว่าเดี๋ยวพอ
อืม
เผลอเนี่ยก็จะโยนลงเหวอะไรเงี้ยเพราะว่าทางเหนือสมัยก่อนมันมีเหวเยอะไงคะ
ครับ อา ครับเพราะว่าการขับ Rally มันก็ต้องมีขบวนแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะมีการจอดหา RC อะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เออ นะฮะก็เลยไม่มีโอกาสที่จะทิ้งศพนี้ปรากฏว่าตัวเองก็ต้องติดคุกโดนจับไป
ใช่ค่ะ
โอ้โหเฮ้ยมีหน้าล่ะทั้งตัวแฟนพี่ก้องเนี่ยพี่ก้องเป็นคนมองโลกแง่ดีมากเลยนะคนทักขนาดนั้นเนี่ยเขายัง ถ้าเป็นเรา
คือเขาไม่เชื่อไง
นะถ้าเป็นเราเรามีคนทักขนาดนั้นเราจะต้องเอะใจเฉลียวใจเลยว่าเฮ้ยมันยังไงวะ แล้วก็ที่สำคัญคือไปขับรถมันมีกลิ่นออกมาจากรถเนี่ย กลิ่นศพนะคุณผู้ฟังมันไม่เหมือนกับกลิ่นหนูตายนะฮะ นะฮะโอ้โหดโหดนะฮะนี่คือตามสไตล์ของคุณวานะครับเรื่องเล่าสายโหด ขอบคุณมากๆคุณวาที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะทั้งสองเรื่องเลย
ค่ะ ค่ะ ด้วยความยินดีเดี๋ยวมีฝากไว้อีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้สิครับ
เป็นใครถ้าใครจำลูกพี่ลูกน้องของเพื่อนวาคนหนึ่งที่ชื่อแอได้นะคะ
ครับ
ที่เขาจะมี ลักษณะพิเศษคือเขาจะมี อะไรอะความสามารถพิเศษคือเขาจะเดจาบูอะค่ะสามารถฝันเห็นอดีตหรืออนาคต
ครับ
ของคนใดคนหนึ่งที่เข้ามาเข้าฝันเขาได้แต่ว่าเห็นไม่บ่อยนะคะ
ครับ
คือล่าสุดเนี่ยที่วาได้ข่าวเขาคือเขาเลิกกับสามีแต่เขาก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยแต่ตอนนี้เขากลับไปอยู่ที่อเมริกาแล้วเขาก็ฝากเรื่องไว้เรื่องนึงไว้กับเพื่อนวาแล้วเพื่อนวาเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ นะฮะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยววาจะมาเล่าให้ฟัง
ได้ เลยเอาที่คุณวาสะดวกนะ สะดวกเมื่อไหร่ก็กริ้งกลางมาทางพี่บัตรได้เลยนะฮะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คืนนี้ขอบพระคุณมากๆนะคุณวานะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
เช่นกันครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ